มา วันแรกที่ re-rank นะ โอ๊ยมีคนเอา มันได้ยินเสียงร้องด้วยนะมัน work เหรอวะ แบบนี้มันเนียนไม่ได้เลยนะ เดินดูดีกว่า แบบ <laughs> นี่แหละผลของการเล่นโซโล่ มันจะ บัดซบแบบนี้ <laughs> กูแม่งมาทำอะไรวะ ทำไมกูต้องตั้งใจเล่นด้วยวะ กูควรจะ ออกเกมนะ แล้วไปเริ่มเกมใหม่ เกมแม่งทุเรศชิบเป่งเลย โผล่มาก็แบบเนี้ย ไอ้สัตว์ไม่อุ้มกู เกมแรกของวันหลังจาก re-rank <laughs> ไอ้เหี้ย